ในวันนี้ฉันจึงรู้ดี ว่าคงย้อนกลับมาไม่ได้ โอ้เอ๋ยโชคชะตาเล่นตลก ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง จะบรรเลงเพลงให้เธอฟัง ให้เหมือนคือดัง วันแรกที่เราพบกัน สวัสดีนะคะทุกคน มาดื่ม afternoon tea ด้วยกัน ดื่มชาตอน บ่ายๆนะคะ ก่อนที่จะไปหุงหาอาหารให้ลูกๆ ขอนั่งพักหายใจหายคอ นิดนึงก่อน พ่อบ้านก็เพิ่งกลับไป สู้ชีวิตกลับไปทำงานเมื่อ 10 โมงกว่าๆหลังจากที่หล่อนไปหลั่นล้า holiday กลับมาจากออสเตรเลียนะ ไปดูกีฬาคริกเก็ต เดี๋ยวจะมาคุยนิดนึงนะ เกี่ยวกับเนี่ยกีฬาคริกเก็ต แล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศออสเตรเลียแล้วก็อังกฤษนะคะ ซึ่งพ่อบ้านของเรานี่ก็เป็นฝรั่ง เชื้อชาติอังกฤษ แต่ได้สองสัญชาตินะ สัญชาติอังกฤษแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ ก็เลยก่อนหน้านี้ก็ ตอนที่ยังไม่ได้ เป็นตัวเป็นตน <laughs> ยังไม่ได้สามีเป็นตัวเป็นตนนี่ ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะ แต่จริงๆประเทศอังกฤษกับออสเตรเลียนี่เขาก็มี ความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นนะคะ มาอย่างยาวนานและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติ ประวัติศาสตร์ การเมือง การปกครอง ค่านิยม ภาษาวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอามาดื่มชากันก่อนชาเย็นๆซะก่อน อันนี้ดื่ม Chrysanthemum tea นะ <laughs> ดอกเก๊กฮวยภาษาอังกฤษเขาเรียก chrysanthemum ฉันเคยค้นดูข้อมูลเลยลืมไปแล้วทำไมเขาเรียกอย่างนี้นะคะ ก็เป็นดอกเก๊กฮวยสดนะคะ มีพี่ ที่น่ารักนะ พี่เขาปลูกดอกเก๊กฮวยเขาบอกว่ามีแปลงมีเป็นแปลงนะไม่รู้ว่าแปลงกี่แปลงนี่แหละใครที่อยากจะปลูกดอกเก๊กฮวยปีนี้นะ เพราะว่านอกจากเขาจะสวยมีกลิ่นหอม แล้วก็ยังมีสรรพคุณด้านสมุนไพรนะเราก็คิดช้าไปนิดนึง จริงๆ แล้วดอกเก๊กฮวยเนี่ยแถวอีสานแถวอะไรนี้ก็ปลูกได้นะคะเขาจะค่อนข้าง ทนร้อนทนแล้งนะ แต่ว่าก็ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะไม่งั้นดอกเขาก็จะ แคระแกรนนะแล้วโอ้เผื่อถ้าพี่เก็บดอกหมดแล้วก็ ขอแบ่งปัน <laughs> พี่เขาเลยเอามาให้วันนั้นน่ะ เนี่ยคุณผู้ชม หอมหอม